สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้ก็เป็นวัน free day นะครับ เป็น free day ที่โอ้โห วันนี้เราตื่นเช้ามาก เฮ้ย ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้นก็มีประมาณแบบ ประมาณตื่นประมาณสิบโมงนะครับ ไม่จริงนะครับ เราตื่นเช้ามาถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็คือ ก็มานั่งถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะ ก็วันนี้แบบเป็นวันที่ยาวมากจริงๆวันนี้แบบ enjoy มาก คือแบบ วันนี้แบบพาทุกคนแบบไปช้อปปิ้งนะครับ คือวันนี้แบบเรามันไปอะไรนะ ไปช็อป ไปช็อปแบบ แบบวินเทจวินเทจอะไรมือสองอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปแบบซื้อเสื้อมาคนละตัวอะไรเงี้ย ผมได้มาตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้เลย นี่ครับ นี่ผมได้มาตัวหนึ่งเป็นเสื้อหนัง ได้มาเสื้อเสื้อหนังมาตัวหนึ่งครับ ไม่ต้องบอกว่าของอะไร เฮ้ย ได้ของเซนมาตัวหนึ่ง น่ารักมากเลยครับ จริงก็คือแบบคนที่ไปกับผมเนี่ยมีพร มี มีพี่ฟอส มีดังอะไรเงี้ย มีพี่บุ๊กอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกๆที่แบบไปช้อปปิ้งช่วงแรกนะ ทุกคนได้มาคนคนละชิ้นนะ ดังน่าจะได้เสื้อมาตัวหนึ่ง ปอนได้หลายตัวมาก ปอนแบบ บอลคือแบบเก็บหมด แบบ <laughs> เก็บหมดทุกอย่าง ใช่ ก็คือได้เสื้อมาคนละตัวนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เดิน เดินวนไปวนมาอะไรเงี้ย ในเมืองอะไรเงี้ย เท่าที่แบบบอกกันว่าเขาบอกว่าวันนี้เราเดินไปประมาณสองหมื่นเก้านะครับ ประมาณ ประมาณ ประมาณกี่กิโลอะ ประมาณ ประมาณสิบสองกิโลมั้ง เท่าที่พี่ฟอร์ดบอกนะ อืม แล้วผมก็ไปไปไปหาไปหาอะไรกินกัน ในเมืองนะครับ แต่ตอนที่หาอะไรกินในเมืองนี่ก็คือแบบโห หาไม่เจอสักทีนะครับแล้ววันนี้ผมบังเอิญบังเอิญผมใส่รองเท้าทำงานด้วย รองเท้าทำงานที่เป็นแบบ ที่มันเป็นส้นโอ้โหแบบ ส้นแบบสูงๆอ่ะโอ้โห ที่เป็นของ ที่แบบท่นทองทองที่ผมแบบลงไปในแบบบอดแคสต์นะใครที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นไงลองไปเข้าไปดูเลย ครับเสร็จแล้วก็อะไรนะไปกินข้าวกันนะครับ ไปกินข้าวตรงฮาราจูกุนะครับเป็นร้านเนื้อ ซึ่งจะบอกว่า โอ้โหรออาหารนานมากแต่ทุกคนหิวมากแล้วแบบทุกคนแบบ รออาหารแบบนานมากเพราะว่าเหมือนแบบ เราสั่งไปเยอะไงแล้วแบบ แล้วแบบเหมือนเขาแบบจะไม่ได้มาเสิร์ฟแบบทีละอันทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างเงี้ยเขาเหมือนแบบพอรวบเสร็จปุ๊บเขาจะใส่มาเป็นเหมือนแบบ มาเป็นในถาดอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็คือแบบ กว่าจะมาโอ้โหผ่านไปแบบสี่สิบนาทีอะไรเงี้ย แต่ก็อร่อยดีครับ สิบสองคนนะหมดไปแบบโอ้โห แสนหนึ่งอะ บอกเลยแสนหนึ่ง ไม่ได้แสนบาทนะครับแสนแสนแบบแสนเยนนะ อ๋อ โอ้โห ผมทำเครื่องนี้ตกอีกละ ประมาณแสนเยน กินไปสิบสองคนเนี่ยตกคนละสองพันบาท กินเยอะมากกินเยอะมากจริงๆ โอ้ย ผิดทาง ใช่ แบบนึงนะครับทุกคน อ๋อ อ๋อ อ๋องงเลย โอ้โหไอครีม เขาบอกวันนี้เหมือนพักผ่อนน้อยมาก ก็เลยจะทาครีมเยอะหน่อยนะเปลืองมากนะเนี่ยทาขนาดเนี้ยเปลืองโอ้โห eye cream ก็คือทาได้ทั่วหน้าแล้วเนี่ย อ่า อ๋อ คนตามใช่ไหม คนตาม คือมันจะมีคนที่แบบ ที่เขาเป็นคนแบบอ่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็มันก็มีขอถ่ายรูปก็ปกติมากถ้าแบบ ถ้าสมมติว่าเจออะไรอย่างงี้เพราะว่า เพราะว่าเราจะมีงานกันพรุ่งนี้ใช่ไหมก็แบบคนในเมืองเขาก็อยู่เดินเดินกันอยู่แถวนี้อะไรชิบูย่าอะไรเงี้ยชากาลิกิไม่ใช่ชาลิกิเอ่อ ชาราจูกุอะไรเงี้ย ก็ปกติมากนะครับ แต่วันนี้ ตอนที่เดินกันหลายๆคนนะว่าผมอะ เห็นอยู่คนหนึ่ง เป็นแบบเป็นพี่ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่ตัวเล็กก็ตัวประมาณตัวเล็กๆอยู่นะก็ตัวเล็กๆเขาใส่หมวก เขาใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสสีดำอะ เขาแบบมองเงี้ยสมมติว่านี่เป็นนี่เป็นกำแพงใช่ปะเขาแล้วมองเงี้ย มองปุ๊บ มองแล้วแบบ ปุ๊บอะไรเงี้ยผมก็แบบมองมองใครมันเขาจงโง่ชงโง่คนดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วตอนนั้นนะพวกผมกำลังหาร้านอยู่ใช่ไหมผมก็เห็นแบบคนเนี้ย แล้วก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปผมก็มองเขาใช่ปะ แล้วเขาแอบหลบไปเว้ยแล้วผมก็เลยเข้าไปในแบบเหมือนแกล้งเข้าไปในร้านอะสมมติว่าแล้วผมก็ชะโงกหัวออกมาแล้วเขาก็เหมือนกำลังเดินเข้ามาแล้วพอเขาเห็นผมอะชะโงกหัวออกไปใช่ปะเขาก็เหมือนแบบเอ้ยเดินกลับผมผมเหมือนแบบพลิกตัวปุ๊บแล้วก็เดินกลับไปอะไรเงี้ย ใช่ไหม เสร็จแล้วผมก็เลยแบบอ่าไม่อะไรแล้วผมเข้าไป แล้วผมก็จะเข้าไปใช่ปะผมก็ออกมาอีกทีแล้วเขาก็เหมือนจะเดินกลับมาอีกทีแล้วเขาก็เดินกลับไปอีกทีใช่ปะผมก็เลยแบบผมก็เลยแบบอะไรวะ ผมก็เลยแบบเดินเข้าไปใช่ปะ ผมก็เลยแบบเดินเข้าไปช้าๆเดินเข้าไปช้าๆแล้วเดินแบบเดินตรงไปเลยอันนี้คือผมยังไม่ได้วิ่งนะนี่ผมยังไม่ได้วิ่งนี่ผมเดินไปช้าๆใช่ไหมแล้วเขาเหมือนโอะแหละแบบแอบอยู่ใช่ปะแล้วเขาเดินออกมาปุ๊บเอาหัวออกมาอย่างงี้ปุ๊บแล้วเขาเห็นผมเดินไปใช่ปะเขาก็เดินออกไปเลยเว้ยแบบเขาเดินไปไกลๆมากเดินแบบเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอะแล้วผมก็เดินไปแล้วก็ไปชะโงกหัวดูว่าเขาเป็นใครใช่ไหม เสร็จแล้วแบบ ผมก็เห็นเขาไปหลบหลังแบบเข้ามาพอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนเข้ามาหลบหลังตึกเว้ยแล้วผมก็มองอีกว่าแล้วเป็นใครวะ เสร็จแล้วก็แบบไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรมาก จน จนอะไรวะ ผมไม่ได้อะไรมากเสร็จผมก็เดินกลับไปใช่ไหมแล้วไปหาเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่าแบบร้านที่เข้าไปมันมันกินไม่ได้เพราะว่ามันต้องแบบ มันต้องจองก่อนอะไรใช่ไหมก็เลยเดินออกมาแล้วก็ไปร้านอื่นใช่ไหม ผมก็แบบผมก็บอกพอเห็นผมเป็นคนแบบคนมีพิรุธแบบนี้แบบ มันทำตัวมีพิรุธอะผมก็เลยแบบหันไปใช่ป่ะ ก็ยังไม่เจอใช่ไหมก็เลยเดินกันไปเรื่อยๆผมก็นึกว่าอ๋อเขาคงแบบเขาคงปล่อยแล้วล่ะมั้งคงไม่ได้ตามต่ออะไรใช่ไหม เสร็จแล้ว พอเข้าไปใช่ไหม มันเข้าไปอีกตึกหนึ่งใกล้ๆตรงนั้นประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรไม่ไกลมากห่างจากตัว แบบตัวร้านแรกมาก เดินออกไปแล้วก็ขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไป เสร็จแล้วร้านที่เราขึ้นไปมันก็ต้องจองอีกแล้วผมก็ลงมาก่อนกับภูวินใช่ไหม แล้วผมเห็นนะเขาก็เดินเดินมาจากทางเดิมขึ้นกำลังขึ้นมาแล้วผมก็มองชะโงกไปใช่ป่ะมันจะมีตึกแบบกั้นอยู่นิดนึงแล้วผมก็เหมือนแบบผมก็อยากดูอีกทีว่าเฮ้ยเขาจะมาจริงหรือเปล่าแล้วเขาก็มาจริงๆเว้ย เสร็จแล้วผมก็เลยแบบ อะไรวะทำไมแบบทำไมเขา มันแปลกๆแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็เลยแบบ ผมก็เลยแบบวางของปุ๊บวิ่งเลยวิ่งปุ๊บเห็นพี่เขาเห็นผมวิ่งใช่ไหมผมก็เขาก็วิ่งหนีเลยเว้ยแล้วผมผมก็วิ่งตามเหมือนแบบในหนังเลย วิ่งตามแล้วพี่เขาแบบวิ่งเร็วมาก แล้วผมก็วิ่ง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 ใช่ไหมตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะหรือว่าปล่อยดีวะเพราะรองเท้าเรามันค่อนข้างสูงเนาะแต่เราแบบ เนาะเดี๋ยวรองเท้ามันพังเนาะ ก็ก็เลยแบบอ่ะไม่วิ่งตามก่อนละกันเลยแล้วก็ตะโกนแบบว่า who are you อะไรเงี้ย คุณเป็นใครอะไรอย่างงี้แบบเตือนเขาตามทำไมอ่ะมันก็น่ากลัวนะทุกคน อยากรู้เหมือนกันว่าแบบสมมติว่าถ้าเรารู้ว่ามีคนตามเราแบบเนี้ย แบบน่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ยคือน่ากลัวนะเว้ยลองคิดดูแบบถ้าคุณแบบออกไปข้างนอก แล้วไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วมันมีคนแบบ ที่ไหนไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่งตัวแบบมืดๆดำๆแล้วก็ใส่แมสใส่หมวก เดินตามคุณอ่ะโอ้โห อย่าว่าแต่เป็นผู้ชายเลยเนี่ย คือแบบเฮ้ยเป็นผู้ชายก็กลัว ถึงแม้เขาจะเป็นผู้หญิงก็ตามนะ คือใครก็ตามที่เขาติดเขาเดินตามเราอะมันก็น่ากลัวอยู่ดีวะใช่ไหม อืม นั่นแหละครับ แต่แบบวันนี้ก็เจอคนเยอะมากเลยทางแบบบนถนนอะไรเงี้ยใคร ก็ก็มีแฟนคลับญี่ปุ่นที่เขาเหมือนก็ผ่านๆเอ้ยเจอเอ้ยใช่ไหมโอ้ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนดีใจอะไรก็ขอถ่ายรูปตอนเช้าก็ขอให้แบบ ก็ถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้ก็แบบ ก็ไม่ได้อะไรก็แบบเจอกัน บังเอิญเจอแล้วก็ขอถ่ายรูปปกติได้ครับแต่แค่แบบอย่า อย่าเดินตามกันอย่างนี้เลยมันน่ากลัว มันแบบ มันไม่ safe มันแบบเราก็ระแวงไงใช่ไหม ทีนี้แบบเราจริงๆเราจริงเราเป็นคนชอบแบบลงอะไร real time อยู่แล้วด้วย ก็เข้าใจนะเป็นคนลง real time แล้วมันจะแบบ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเอ้ยเราจริงๆเรามามา ต่างประเทศด้วยกันแบบทุกคนแบบ ทุกคนทำอะไรบ้างจริงๆทุกคนแบบไปไหนกันบ้างทุกคนทำอะไรทุกคนไปซื้ออะไรมาบ้างทุกคนได้กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นกันเพราะว่ามันก็ค่อนข้างสนุกใช่ไหมแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะ รู้เหมือนกันว่าแบบน้องๆพี่ๆทำอะไรกันบ้างใช่ไหมที่ญี่ปุ่น ก็ ก็อยากจะลงให้มัน real time ไปเลยว่าเออวันนี้เรา enjoy นะแบบเรามาญี่ปุ่นเรามีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ หวังว่าจะทำแบบนี้ได้ก็ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ใช่ เจอกันในงานดีกว่าไปไหนพรุ่งนี้ก็จะได้เจอกันแล้วก็แบบ ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันในงานอยู่ดีเลยวันเดียวก็แบบขึ้นคอนเสิร์ตแล้วอะไรเงี้ย เรามา enjoy moment นั้นดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณตามมาเนี่ยก็ คุณก็ไม่สามารถมาอันนี้อะไรได้อยู่ดีเก็ตไหม คุณจะได้ไม่ได้อะไรมากกว่าการที่แบบ เราเห็นคุณแล้วก็ ฮะ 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 คือแบบแล้วไงต่ออะไรเงี้ยป่ะนึกออกไหม ถ้าคุณแบบมาเห็นแล้วเจอพวกเราเอ้ย เอ้ยน้องอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยขอถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะก็ อ่ะอันนี้โอเคเลยพวกเรา happy มากๆผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าศิลปินหลายๆคนนะ ชอบนะ ส่วนตัวผมไม่รู้ศิลปินคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่า เราชอบนะในการที่แบบมีคนเอ้ยรู้จักเราเอ้ยเขาแบบเอ้ยเราเขาชื่นชอบเราอะไรแล้วเขามามาขอเราถ่ายรูปเลย เรา appreciate นะ เราแบบรู้สึกแบบเฮ้ยดีจังเลยมีคนแบบเขาชื่นชอบเราอะไรเงี้ย แต่แบบ ส่วนตัวผมอะ ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบให้แอบถ่าย แบบ สมมติว่า สมมติว่าเจอผมใช่ไหม แล้วแบบอยู่ดีๆก็แบบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา แล้วก็ถ่ายแบบถ่ายอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าแบบ มันแปลกอะ มันแปลกมากๆในการที่แบบ คนคนหนึ่งเราไปเจอแล้วแบบ ถ่ายอย่างเงี้ย แล้วแบบพอเราหันมาเขาแบบ เห็นไหมแบบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแกล้งทำเป็นเนียนอะไร ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไนซ์อะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าแบบเจอเราอะไรเงี้ยทักทายเราได้ แล้วก็แบบขอเราถ่ายรูปได้อะไรเงี้ย ถ้าไม่เขินไม่อายอะไรพวกผมก็แบบไม่กัดแน่นอนนะครับ <laughs> ใช่ ใช่ครับ เจอกันขอถ่ายรูปได้ครับ แต่แบบ อย่าแอบถ่ายกันเลยนะ ผมรู้สึกว่ามัน มันก็น่ากลัวอยู่ดีแบบสมมติว่า พี่แบบสมมติว่าใครก็ได้ใครก็ได้แบบเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย สมมติว่าคิดตัวเองนะ ลองแบบ เอาแบบใจเขามาใจใส่แบบเอาใจเขามาใส่ใจเราเลย เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต สมมติสมมติ แล้วเราเจอคนไม่รู้ใครไม่รู้เขาเดินอย่างเงี้ย แบบ ถ่ายเราอะถ่ายเราอยู่อะไรเงี้ย get ปะแบบถ่ายอยู่ เราก็แบบเขาถ่ายเราทำไมวะอะไร get ไหม ใช่มันก็รู้สึกแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็แบบ ขอถ่ายรูปได้ ครับผม ใช่ใช่ วันนี้คนอื่นซื้ออะไรบ้าง คนอื่นซื้ออะไรบ้างผมว่าให้คนอื่นแบบมาบอกดีกว่าเนาะ อาการภูมิแพ้เป็นไงใช่ไหม อาการภูมิแพ้ดีครับ ถึงแม้ว่าผมจะลืม ลืมเอายาแก้แพ้มานะ แต่แบบผมก็ เขาเรียกว่าอะไร มี มีแม่ยุ้ยนะ แม่ยุ้ยเขาแบบพกยามาให้ตลอด ใช่แล้วครับ ทาครีมเสร็จแล้ว ทาครีมเสร็จแล้ว เป็นหวัดไหมครับ ไม่เป็น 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 ผม ผมอะไรวะ ผมแค่ ผมแค่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นภูมิแพ้ครับ แล้วก็แบบ มันก็จะแบบคันๆจมูกนิดๆ ถ้าเวลาเจออากาศแปลกๆอะไร โอเคครับทุกคน ตอนนี้ตอนนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว ไปนอนแล้วนะครับผม ก็วันนี้ ก็เป็นวันที่สนุกมากๆ สนุกมากจริงๆ แบบถึงแม้ว่าเราจะเดินเยอะก็ตามนะ อาจจะเมื่อยขานิดนึงนะ เพราะว่ารองเท้ามันก็แบบ มันก็ส้นสูงไง เริ่มเข้าใจผู้หญิงขึ้นมานิดนึงว่าถ้าใส่ส้นสูงนานๆมันจะปวดมากๆ ก็พรุ่งนี้ใครที่มาเจอก็มาเจอกันนะครับผมที่งาน บ๊ายบายนะครับ ผมไปนอนดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ